สิ่งที่คุณเห็นเป็นอันดับแรกบอกนิสัยคุณ หนึ่ง ภาพหญิงสาวที่หน้ากระจก แวบแรกที่มองเห็นสิ่งนั้นเป็นอันดับแรกจะบอกนิสัยคุณ มองเห็นหัวกะโหลกเป็นอันดับแรก แสดงว่าคุณเป็นคนมีเหตุผล มองโลกตามความเป็นจริง และบางครั้งคุณก็ขวางโลกอยู่พอสมควร แต่คุณก็สามารถปรับตัวและเอาตัวรอดได้ดีที่สุดคนหนึ่งเลย มองเห็นผู้หญิงเป็นอันดับแรก แสดงว่าคุณเป็นคนตรงข้ามกับข้อด้านบน คุณเหมือนเด็กน้อยที่ยังอ่อนต่อโลกมากๆ บางครั้งปัญหาอยู่ตรงหน้าคุณแล้วแท้ๆ แต่คุณกลับมองไม่เห็นด้วยซ้ำ ทำให้คุณมักโดนเจ้านายดุ ด่าว่า และตำหนิจากความผิดพลาดที่คุณมองไม่เห็นซ้ำๆ สอง ภาพกุมมือสีส้ม แวบแรกที่มองเห็นสิ่งนั้นเป็นอันดับแรกจะบอกนิสัยคุณ มองเห็นมือสองข้างเป็นอันดับแรก แสดงว่าคุณเป็นคนค่อนข้างมีเหตุผล ไม่ใช้อารมณ์นำเหตุผล คุณมองโลกตามความเป็นจริง และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยหลักการและเหตุผลมากกว่า อีกทั้งคุณยังเป็นคนไม่ยึดติดกับอดีตที่ผ่านมาแล้ว คุณมองแต่อนาคตเป็นหลัก แถมยังไม่ชอบเพ้อฝันพรรณนา เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่มีทางที่ใครจะมาหลอกคุณได้ มองเห็นต้นไม้เป็นอันดับแรก แสดงว่าคุณเป็นคนช่างสังเกต มีมุมมองที่ละเอียดอ่อนมากๆ ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากกว่าการมองภาพกว้างแบบหยาบๆ แล้วรีบด่วนตัดสินใจ คุณเป็นคนมีไหวพริบที่ดี มองหาโอกาสดีๆให้กับตัวเองเสมอ และคุณยังมีเพื่อนและมิตรภาพที่เยอะมากๆด้วย มองเห็นระเบิดเป็นอันดับแรก แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการล้ำเลิศสุดๆไปเลย คุณสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆได้ดี แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แต่ข้อเสียของคุณคือ คุณเป็นคนติส อารมณ์อ่อนไหว ไม่คงที่ โกรธง่าย หายเร็ว หัวรุนแรงนิดหน่อย เอาใจคุณน่ะยากสุดๆ สาม ภาพผู้หญิงและแซกโซโฟน แวบแรกที่มองเห็นสิ่งนั้นเป็นอันดับแรกจะบอกนิสัยคุณ มองเห็นผู้หญิงเป่าแซกโซโฟนเป็นอันดับแรก แสดงว่าคุณเป็นคนชอบเข้าสังคมมากๆ รักสนุก ชอบปาร์ตี้เฮฮา คุณชอบอยู่ในที่คนเยอะๆ ชอบมีเพื่อนเยอะๆ ข้อเสียของคุณคือ ด้วยความที่คุณเข้ากับคนง่ายมากๆ เลยมักจะเป็นจุดสนใจ และทำให้คุณมีศัตรูอยู่ไม่น้อยเลยแหละ มองเห็นหน้าคนเป็นอันดับแรก แสดงว่าคุณเป็นคนตรงข้ามกับข้อด้านบน เพราะปาร์ตี้สังสรรค์สำหรับคุณ คือฝันร้ายที่จะทำลายความสงบสุขของคุณ คุณเกลียดการเข้าสังคมเอามากๆ ชอบอยู่คนเดียวมากกว่าคนเยอะๆ คุณจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ไม่สบายใจทุกครั้งที่ต้องไปร่วมงานพบปะผู้คนมากมาย